หนึ่งในปัญหาที่คนใช้ เอ ไอ ทุกคนเจอ คือพิมพ์ไปแล้วได้คำตอบที่ไม่ตรงใจ เหมือนมันไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องการจากมันคืออะไร บางทีก็ตอบมายืดยาว น้ำเยอะ ใช้จริงไม่ได้ หรือเขียนมาโทนแปลกๆ ไม่เป็นทางการ ไม่เหมาะสมกับงานที่มอบหมายไป ซึ่งความเป็นจริงคือ เอ ไอ มันไม่ได้เข้าใจหรอกว่าเราทุกคนคิดอะไรอยู่ มันไม่สามารถเดาใจเราได้ มันเพียงแค่ทำตามสิ่งที่เราบอกมันเท่านั้น ถ้าเรา brief มันกว้างๆ คลุมเครือ มันก็จะตอบคลุมเครือกลับมา นี่แหละครับ คือสิ่งที่คนใช้ เอ ไอ เก่งๆ เขารู้ดี พวกเขาเลยไม่เคยที่จะพิมพ์แค่สั้นๆ เช่น ช่วยเขียนอันนี้ให้หน่อยแล้วจบ แต่จะใช้วิธีที่เรียกว่า Few-Shot Prompting หรือการให้ตัวอย่างชัดๆ บอกมันว่าแบบนี้นะ แบบนั้นแหละที่ฉันอยากได้ เพราะยิ่งเราให้ตัวอย่างได้ดี เอ ไอ ก็ยิ่งเลียนแบบได้เป๊ะ เหมือนมีผู้ช่วยมือโปรที่เข้าใจเรา ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าใช้ เอ ไอ แล้วไม่ได้ดั่งใจ ลองทำตามนี้ดูนะครับ อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณใช้มันได้คุ้มมากขึ้นจริงๆ และถ้าหากคุณได้ประโยชน์จากคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พวกเราด้วยนะครับ